สวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับดอกเข็มครับ บอนไซมะพร้าว ต้นนี้มันหลุดครับ นี่ นี่คือกะลาของมัน รอยมันหลุดครับ พอหลุดผมก็เลยจับใส่กระถาง โดยที่ไม่มีกะลา เนี่ย แต่ก็มีรากสองเส้นครับ ผมคิดว่าน่าจะรอดนะ ดูกันยาวๆครับ โอ้ เสียดาย ทำไงมันหลุด หลุดออกจากกะลา เราจำเป็นต้อง ลงกระถางเลยครับ แต่ตอนนี้อายุโอ้โหเกือบจะสามเดือนแล้วเพิ่งได้ต้นเท่านี้ เล็กกระจิบเดียว ต้องรอดูครับ ว่า จะรอดไม่รอด เสียดาย กระถางเล็กครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมบอนไซมะพร้าว มือใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ